Carnatomy ช่วง X-Ray วันนี้นะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงหน่วยงานที่เขาจะมาช่วยเราวัดระยะทางที่รถไฟฟ้าคันหนึ่งจะสามารถวิ่งได้เมื่อทำการชาร์จไฟจนเต็ม 100% แล้วนะครับและใน 4 หน่วยงานที่เราพูดถึงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับมันรวมถึงหน่วยงาน EPA ที่เราบอกว่าเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมากที่สุดด้วยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า EPA เขามีวิธีการทำงานอย่างไรไปชมกันเลยครับ
มาตรฐาน EPA ของหน่วยงานเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของสหรัฐ หรือ US Environmental Protection Agency คือมาตรฐานการวัดระยะทางวิ่งที่วิ่งได้ เมื่อชาร์จไฟเต็ม หรือ range ของรถพลังไฟฟ้า ที่ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับการใช้งานจริงมากที่สุด การทดสอบของ EPA นะครับจะทำในห้องปฏิบัติการ โดยให้รถยนต์วิ่งบนเครื่องไดนาโมมิเตอร์ หรือไดโน 2 รูปแบบครับ คือวิ่งด้วยความเร็วต่ำสลับหยุดนิ่ง ที่จำลองสภาพการวิ่งในเขตชุมชน และวิ่งเดินทางไกลนอกเมือง ก่อนการทดสอบนะครับจะมีการชาร์จไฟแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วทิ้งไว้ 1 คืน เพื่อให้อุณหภูมิแบตเตอรี่เท่ากับอุณหภูมิห้อง เริ่มต้นทดสอบด้วยการวิ่งแบบอยู่ในเขตชุมชน ขั้นแรกให้เวลา 505 วินาทีทำอัตราเร่งขึ้นลงเล็กน้อยต่อเนื่องกันไป ในย่านความเร็วสูงถึง 56 ไมล์ต่อชั่วโมง คล้ายกับการขับในการจราจรของเมืองใหญ่ ที่มีการเร่งแซงเป็นช่วงสั้นๆ สลับกับความเร็วต่ำ เมื่อครบ 505 วินาที จะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ใช้เวลารวม 864 วินาที ขั้นตอนนี้จะทำอัตราเร่งขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไปมา ที่ย่านความเร็ว0ถึง30 ไมล์ต่อชั่วโมง เมื่อครบ 864 วินาทีนะครับ จะสลับกลับมาขับด้วยรูปแบบเดิมที่ใช้ในตอนแรก รวมเวลาการขับแบบย่านชุมชน 1,874 วินาที หรือ 31 นาที 14 วินาที ความเร็วเฉลี่ย 21.2 ไมล์ต่อชั่วโมง รวมระยะทาง 11 ไมล์ มีการหยุดนิ่ง 23 ครั้ง เป็นเวลารวม 18% ของการทดสอบทั้งหมด จากนั้นตามด้วยการทดสอบเดินทางไกล ใช้เวลารวม 765 วินาที โดยเริ่มจากจุดหยุดนิ่ง แล้วไต่ความเร็วขึ้นไปถึง 50 ไมล์ต่อชั่วโมง เมื่อถึงวินาทีที่ 290 จะลดความเร็วลงเป็น 30 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วเร่งความเร็วอีกครั้งไปที่ระดับ 60 ไมล์ต่อชั่วโมง ทำความเร็วขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับการขับจริงไปเรื่อยๆ จนครบเวลาที่กำหนด ความเร็วสูงสุดที่ใช้คือ 60 ไมล์ต่อชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ย 48.3 ไมล์ต่อชั่วโมง รวมระยะทางวิ่ง 10.3 ไมล์ หลังจากการทดสอบ 2 รูปแบบนี้สลับกันจนแบตเตอรี่หมด จึงมาดูว่ารถทำระยะทางวิ่งรวมได้เท่าไหร่ นี่คือรูปแบบการทดสอบของ EPA ที่สามารถจำลองรูปแบบการขับขี่ที่คนทั่วไปขับใช้งานกันได้อย่างเป็นธรรมชาติทำให้ได้ผลลัพธ์ออกมาใกล้เคียงความจริงที่สุดครับ
ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับก็กลับมา X-Ray กันได้ใหม่ครับในรายการ Carnatomy ทาง Facebook และก็ YouTube ช่อง Auto Info นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ